โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกบวกรีวิว แอดออน ปืน สาม ดี นะฮะก็นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีอาวุธมากมายนะฮะนี่เต็มเลย ก็เป็นแอดออนที่ทำค่อนข้างที่จะ ดีมากนะฮะก็ ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปแบบช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันใกล้จะปิดเทอมแล้วแล้วก็ใกล้จะสอบแล้วนะครับมันก็เลย เรียนหนักเป็นพิเศษนะฮะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะโอเค ก็มาเข้าเรื่องนะครับก็วิธีเสกก็ให้พิมพ์ตามผมนะ ให้พิมพ์ว่านี้นะครับทับ ฟังก์ชันนะฮะ ฟังก์ชันแล้วก็เป็นวรรคแล้วก็ get นะฮะพิมพ์ว่า get แล้วก็ all แล้วก็ gun นะฮะ get all gun นี่ฮะประมาณนี้ฮะ แล้วกดไปเลยนะฮะปุ๊บนี่มันก็จะมี ปืนขึ้นมาเต็มเลยนะฮะนี่โอเค แล้วผมก็จะมารีวิวทีละปืนเลยนะฮะโอเค อย่างแรกก็คือเป็น พี เก้าสิบ นะฮะโอเคลองยิงดูนะฮะ ปุ่ง <laughs> เออทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ อ๋อมันต้อง ถ้านั่งคือ reload นะฮะถ้านั่งถ้าเรานั่งนะ ปุ้ง นี่ฮะนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เนี่ยก็แรงอยู่นะ พี เก้าสิบนะ ต้องยิงระยะใกล้นะ ระยะไกลไม่ค่อยโดนผมไม่แม่นนี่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  ร่วงนะฮะนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเค โอเคครับก็มาดูตัวต่อไปนะครับผมก็จะเอา monster มา ลองยิงนะครับว่ามันแรงแค่ไหนครับต่อไปเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะฮะ แล้วก็นั่งฮะ reload หรือเปล่า โอเค อ๋อหรือว่ามันจะ reload เองผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่นี่นี่ฮะยิงรัวมากครับนี่แป๊บเดียวตายนะฮะเออก็ถือว่าใช้ได้นะเอาไปใช้ชีวิตรอดอะไรก็น่าจะสนุกมากนะฮะโอเค ต่อไปนะฮะเป็นปืน ยู ซี นะฮะ ยู ซี โป้ง เออมันยิงนัดเดียวมันก็ต้อง reload นะ เดี๋ยวผมลองยิงดูดิอ๋อคือเราอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็ reload เองนะฮะโอเคพอ reload แล้วเราก็ ยิงรัวๆเลยนะฮะนี่ร่วง ร่วงนะฮะ เรียบร้อยโอ้ยแรงแรง โอเค ต่อไปนะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะฮะนี่รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ก็ทำค่อนข้างที่จะเหมือนอยู่นะ นี่ยิง ดอกเดียวก็ต้อง reload นะฮะ reload reload รอก่อนปึ๊บมาละ ยิงยิง นะรัวโอ้ ตายยากเหมือนกันนะฮะ เอ็ม พี สี่สิบ แสดงว่าเบากว่าพวก ยู ซี เอ็ม พี ไฟว์ อะไรเงี้ยฮะ โอเคต่อไปฮะผมจะไปอย่างรวดเร็วนะต่อไปเป็น ปืนลูกซองนะซองควงหรือเปล่าปุ้ง นี่ reload อย่างเร็วนะปุ้งสองนัดไม่ตาย สามนัดถึงจะร่วงนะฮะสำหรับลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวผมปรับเวลาแป๊บนึงต่อไปนะฮะเป็นปืน ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า เออ สี่ห้าอันนี้ผมไม่รู้จักนะปืนนี้ผม ไม่เห็นในเกมนะ โอเคลองยิงฮะปู โอเคร่วงฮะเออเสือว่าตายเร็วนะสำหรับปืนเอ่อ ยู เอ็ม พี สี่ห้า นะเออ ต่อไปฮะเป็นปืนสั้นนะ เอ็ม เก้า ปึ้ง เอ้ยหนึ่งนัดละ สองนัดยังไม่ร่วง สามนัด สี่นัดเอาไม่โดนไม่โดน สี่นัด ห้านัดโอ้ห้านัดร่วงเลยนะฮะถือว่าใช้ได้นะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้ครับสำหรับปืน M เอ็ม เก้า คืออะไรไม่รู้นะผมไม่รู้จักโอเคต่อไปนี่ เอ เค เอ้ย เอ ดับเบิลยู พี คืออะไรอะ อะไรอะผมรู้จักแต่ เอ เค อะไรเนี่ยดูดิรูปร่างเหมือน เอ เค นะทำไมเป็นชื่อเนี้ย เอ ดับเบิลยู พี หรือว่ามันเปลี่ยนชื่อ <laughs> อยากให้แตกต่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเคลองยิงดู ยิงหนึ่งนัดแล้วก็รอ reload นะฮะ โอเคพอ reload เสร็จก็ ปูมรัวอุ้ย เอ เค โคตรแรงนะฮะ เอ เค ถือว่าใช้ได้นะแรงมากเลยดูดู ปูมร่วงเออลองมาเป็นกลุ่มสิมา เจอกับ เอ เค ซะหน่อย โอ้ โหไปเรือร่วงเลย โอ้ถือว่าใช้ได้นะ A เอ ดับเบิลยู พี คืออะไรไม่รู้นะต่อไปครับต่อไปเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะฮะโอเค ปึ้ง โอเคเดี๋ยวเรา reload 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 โอเคมาละยิง ปัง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 นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับเซตแรกครับโอเคโอเคครับก็มาดูเซตที่สองนะฮะนี่ที่สองโอเคเริ่มด้วยที่ปืน คานะฮะคาเก้าแปดนะฮะโอเควิธียิงก็ ปึ๊บยิงโอ้ เดี๋ยวผมอยากรู้ว่ามันซูมได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองใช้ เออนั่นคือซูมนะฮะนั่นคือซูม ปึ๊บเนี่ยซูมได้นิดหน่อยฮะ โอเค ปึ๊บนั่นคือซูมปั๊บแล้วก็ยิงตุ้ม ตุ้มสองนัดร่วงนะฮะเออคาอย่างแรงอ่ะ มันน่าจะมี scope เนาะมันน่าจะดีมากเลยถ้าเป็น scope โอเค ต่อไปครับก็น่าจะเป็น SCAR นะ SCAR ปึ้งยิงนัดหนึ่งก็รอ reload นะ ปึ้งพอ reload มาก็รัวเลย SCAR ปุ้งโอ้ยแรงนะ SCAR เอ้ยแรง แรงจริง SCAR ปุ้ง ร่วง ร่วง โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับ SCAR นะฮะ โอเคต่อไปนะฮะเป็นปืน sniper ครับ sniper ปุ้ง โอ้ยยิงไม่โดนอีก <laughs> โอ้ไม่แม่นเลย โอเคลองนั่งนี่อ๋ออันนี้จะซูมไกลกว่าคานิดหนึ่งฮะ ปุ้งหนึ่งนัด สองนัดร่วงเหมือนคานะโอเคก็ความแรงเท่าคานะฮะ โอเคต่อไปนะเป็น V เอส วี ดี เออ ตุ้ง หนึ่งนัด โอเคเดี๋ยวเรา reload แป๊บนึงฮะ reload โอเค ปึ๊บโอ้ซูมไกลกว่าเมื่อกี้นะฮะ ปุ้ง ปุ้งบุ้งเรียบร้อยฮะร่วง เอส วี ดี โอเค ต่อไปนะเป็นคริสนะฮะ ปืนคิด คิดเวกเตอร์ โอเค โอเค ซูมไม่ได้ ยิง ปุ้ง แล้วก็ต้องรออีกนะฮะ <laughs> รอ reload มันจะช้าตรงรอ reload นี่แหละ โอเค ยิงรัวฮะ โอ้ ก็หลายนัดอยู่นะฮะ แต่ก็ใช้ได้นะฮะ โอเค นี่ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับคิด โอเค ต่อไปนะเป็น เอ่อ <coughs> อ้าว เอ ดับเบิลยู พี ละ เหมือนเหมือนจะไม่มีชื่อครับ หรือว่าเขาลืมตั้งชื่อนะ ผมไม่แน่ใจ โอเค ยิงไป แล้วก็รอ reload นะฮะ โอเค โอ้ย ช้าจังเลยตอน reload เฮ้ย ซูมได้ด้วย ตุ้ง เรียบร้อย ร่วงฮะ แต่รูปร่างผม เอ้ย ผมคิดว่ามันเป็น เอ ดับเบิลยู นะ ดูดิ รูปร่างเหมือน เอ ดับเบิลยู ป่ะ เออ โอเค ต่อไปนะฮะ เป็น Desert Eagle นะฮะ Desert เฮ้ย เหมือนในเกม Free Fire เลย ปุ้ง แล้วก็ต้องรอฮะ รอ reload ปุ้ง รัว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 ร่วง เออ ก็ถือว่าใช้ได้ โอเค ผมจะไปอย่างรวดเร็วแล้วนะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็น เอ็ม สองสี่เก้า นะฮะ นะฮะ เป็น เป็นปืนกลนะฮะ ปืนกล โอเค รอ reload ก่อนนะฮะ โอ้ reload ช้ามากเลย โอเค ปึ้ง หุ้ย แรงจัง โคตรแรงเลย หนึ่ง สองนัดร่วง เออ ถือว่าใช้ได้นะ เออ โคตรแรงอ่ะ เด็ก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 ปุ้ง ปุ้ง ปุ้ง ร่วงนะฮะ โอเคครับ ต่อไปไปดูเซตเซตที่สามเลยนะฮะ โอเคครับ ก็มาดูเซตที่สามนะฮะ ก็เป็นเซตสุดท้ายนะครับ สองของปืนนะ เป็นเซตสุดท้ายแล้ว เป็น minigun นะฮะ เอายิงไงอ่ะ เออ เฮ้ย ทำไมยิงไงอ่ะ minigun อ่ะ เฮ้ย ผมยิงไม่เป็นอ่ะ minigun ยิงไงอ่ะ เออ ยิงยังไงอ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่ายิงยังไง โอเค ผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน ต่อไปเป็น ปืนแก๊ปหรือเปล่า ใช่ไหม ปืนแก๊ปเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ก็ยิงแล้วก็ reload ปุ้ง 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 โอ้ สามนัด สามสี่นัดร่วงนะฮะ โอเค ต่อไปนะเป็นลูก เออ ไม่ใช่ลูกซองเนี่ย เอ็ม สาม M เอ็ม ทรี คือปืนอะไรผมไม่แน่ใจนะ ปุ้ง โอ้ น่าจะเป็นลูกซองนะฮะ น่าจะสองนัดร่วงนะ ตุ้ม โอ้ สองนัดร่วง นะ โอเค ต่อไปนะฮะ เป็นปืน เอ เอ สิบสอง คืออะไรฮะ ปุ้ง โอเค เดี๋ยวรอ reload แป๊บนึงนะฮะ ไป reload ยิง ยิง โอ้ ยิงมันจะเป็นกระจายกระจายออกไปเลยนะฮะ ดูดิ โอ้ สุดยอดนะฮะ โอเค ต่อไปไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ไปเป็น FAMAS นะฮะ FAMAS ปึ้ง FAMAS FAMAS reload แป๊บนึงนะฮะ มันจะ reload ตรงช้า เออ โคตรช้าตอน reload ตึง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  นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ความแรงครับ ต่อไปฮะ เป็น ไอ เอ็ม ไอ คืออะไร ปืนอะไรผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่รู้จักนะปืนนี้ โอเค ปุ้ง ก็แรงอยู่นะฮะ ผมว่าใช้ได้อยู่นะ โอเค ต่อไปนะฮะ เป็น FAMAS อะไรเดอะอะไรสักอย่าง อ๋อ เป็น FAMAS ไฟหรือเปล่า เป็นปืนไฟเหรอ เออ ก็น่าจะ น่าจะเป็นปืนไฟนะฮะ อ๋อ อ๋อ อันนี้มันโดนไฟได้ผมลืม โอ้โห ก็ยิงตั้งนาน โอ้โห ซอมบี้พิกแมนมันโดนไฟได้ นี่ต้องแบบนี้ โอ้ โคตรเฟี้ยวอะปืนไฟจัดกี้ โคตรเท่อะปืนไฟอะ โอเค ก็จะประมาณนี้ฮะ ปืนไฟ นี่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  มา มา มาต้องไหม้ไป มาไหม้ฮะ โอเค ต่อไปเป็น อาร์ พี จี นะ เออ อาร์ พี จี อาร์ พี จี โอ้ แหลกแหลก โอ้ ตูม reload ค่อนข้าง โอ้ เอาทำไมไม่ระเบิดนะ ลองยิงใกล้ๆสิ ตูม โอ้ ระเบิดนะฮะ แต่พวกพื้นจะไม่เป็นไรนะ แต่พวก สัตว์หรือ monster อะไรสักอย่างมันจะเป็นนะฮะ เนี่ย เป็นเฉพาะพวก monster กับสัตว์นะฮะ ที่รับ damage นะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับปืน และมันก็ยังมีพวกระเบิดอีกนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูนะ เป็นพวกระวงระเบิดนะฮะ โอเค เริ่มจากระเบิดนี้ก่อนนะฮะ smoke นั่นจะเป็นระเบิดควันนะ smoke ปึ๊บ ขว้างไปครับ โอเค อ้าว อ๋อ เป็นระเบิดควันนะฮะ นี่ระเบิดปุ้ม นี่ก็จะเป็นควันแบบนี้นะฮะ อ่า โคตรเฟี้ยวอ่ะ ถ้าเราอยู่ข้างใน โอ้ มองอะไรแทบไม่เห็นเลยอ่ะ ดูดิ ก็จะประมาณนี้ฮะ ต่อไปฮะ เป็น ระเบิดอะไรผมไม่รู้นะ ลองปาดู ปุ๊บ ตุ้ม อ๋อ เป็นระเบิดปกตินะฮะ โอเค ต่อไป เอ็ม หกเจ็ด คืออะไร ระเบิดอะไร ตุ้ม อ๋อ ปะ โยนไปปุ๊บระเบิดเลยนะฮะ โอเคครับ ก็ไปดูระเบิดต่อไปนะฮะ ก็ปุ๊บ ลองปาดู ไม่รู้ระเบิดอะไรนะฮะ ตุ้ม โอ้ย ระเบิดควันสีเขียวนะ นี่ระเบิดควัน อ๋อ มันจะเป็นสารพิษนะฮะ เราจะติดพิษนะฮะ ถ้าเราอยู่ใน เอ่อ วงระเบิดนี่ฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ เป็นปุ๊บ อ๋อ ระเบิดไฟแน่เลยผมเห็น ผมว่านะ โอ้ จริงด้วยฮะ ระเบิดไฟฮะ โอ้ ก็ใช้ได้นะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ ปุ๊บ บึ้ม โอ้ ทำให้ตาบอดนะฮะ โอ้ ระเบิดนี่เกรียนจัดเลยฮะ โยนใส่เพื่อนนี่น่าจะสนุกเลย ทำให้ตาบอดนะฮะ โอเค ต่อไปเป็น ซี โฟร์ ครับ ปึ๊บ อ๋อ วางได้ครับ ถอยมา ถอยมานิดนึง เฮ้ย มันจะระเบิดตอนไหนวะ <laughs> เออ มันจะระเบิดตอนไหนอะ เอ้า อ๋อ คือไงอะ ไม่เข้าใจนะ ระเบิด ซี โฟร์ ก็ลองไปเล่นดูนะฮะ โอเค ต่อไปเป็น เอ่อ เฮ้ย อันนี้เรารีวิวไปแล้ว เออ ต่อไปเป็น เอ่อ กล่องพยาบาลนะ เอ้ย เรากดปุ๊บเราจะได้ เลือดเพิ่มขึ้นมานะ นี่ เลือดขึ้นมาเลย นี่ เออ ผมว่าเจ๋งดีฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะสำหรับ add-on ปืนสามมิตินะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็ถ้าชอบ add-on นี้ก็อย่าลืมไปโหลดเล่นใต้คลิปผม เออใต้คลิปผมเลยนะ เออ พูดติดๆขัดหน่อยไม่ได้รีวิวนาน เออ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะฮะ ก็รอลุ้นดูนะครับว่าจะเป็น add-on อะไรนะ หรือไม่งั้นก็คอมเมนต์มานะ โอเค